โอเคช่วงนี้
ครับ
งานที่จีน
อ่ะ
ถามงานที่จีนหน่อยค่ะ อัปเดตนิดนึงค่ะ
กริบสิครับเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าก็โควิดเนาะบินไปบินมาก็ยากแล้วก็บินไปก็ต้องกักตัวก็ต้องนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับก็ก็ก็พักไปก่อนครับก็รอรอว่าหลังโควิดแล้วจะเป็นยังไงซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆเราว่ามันไม่คุ้มใช่ไหมกับกักตัวเราสิบสี่วันไปกักที่นู่นสิบสี่วันแล้วถึงได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นเพื่อนดาราบางคนก็มีไปกันอยู่นะครับผมก็อันนี้คือผมก็ไม่รู้เนาะแต่โดยส่วนตัวผมก็มันก็หยุดไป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 โดยปริยายเนาะแล้วก็
อ๋อ
คืออยู่ในที่นี้มันเป็นเพราะว่าผลกระทบจากโควิดเฉยๆใช่ไหมพี่ป้องหรือว่ายังไง
เป็นปกติ ก็อะไรหลายๆอย่างเราอาจจะไม่ได้มีงานให้เราด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ ช่วงโควิดเห็นเขาเงียบกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพี่คิดถึงไหมเพราะว่าพี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะที่แบบไปทำงานที่จีนอะไร
ก็ชอบนะครับเวลาไปบินไปจีนเราก็เหมือนไปเที่ยวด้วยไปเจออะไรใหม่ๆด้วยได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วแฟนๆจีนก็แบบก็น่ารักอะไรเงี้ยก็อยากอยากไปตลอดเลยครับ แล้วอากาศก็หนาวๆดีอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเปิดหรือถ้ามีโอกาสก็ก็จะก็จะทำครับก็ดูดูเหตุการณ์จังหวะและโอกาส
ของพี่ป้อมมีคุยโปรเจกต์ไว้ก่อนหน้านี้ป่ะพี่
อ่ะออฟก่อน
อ่ะของพี่ป้อมมีคุยโปรเจกต์ไว้ก่อนหน้านี้ป่ะก่อนโควิดอะไรเงี้ยได้คุยไว้ก่อนหน้านี้ป่ะหรือว่าก็คือหายเงียบไป
ก็มีหนังบ้างละครบ้างนะครับแล้วก็อีเวนต์จะมีเยอะเพราะว่าเขาชอบแบบไลฟ์บางทีเอาเราไปไลฟ์ที่นู่นอะไรอย่างงี้ก็มีเขาจะไม่ได้เหมือนเขาที่นู่นเรื่องไลฟ์จะแบบเป็นที่นิยมมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียดายไหมคะที่มันแบบหายไปเลยวูบ
ผมว่าก็เสียดายในทุกคนทั่วโลกอ่ะเราก็ไม่ได้เดินทางทำงานไปเที่ยวหรืออะไรมันก็ ตัดโอกาสกันหมดอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องผู้ประกอบการในไทยด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เสียดายหมด อะไรวะ
อ๋อจะถามว่า เออแล้วเมื่อกี้จะถาม
ลืมเลย
พี่ป้องกับการที่จีนนี่ล่าสุดห่างกันไปนานขนาดไหนคะพี่
โอ้นับไม่ได้เอาง่ายๆก็เอาเป็นช่วงก่อนโควิดแล้วกัน ครับเพราะหลังๆก็ ถ้าไม่ได้มีละครยาวก็จะเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยแบบบินไปอย่างที่บอกเป็นไปไลฟ์บ้างไปอีเวนต์เหมือนอีเวนต์อย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยครับหลังๆก็ต้องหยุดไปหยุดไปเลย
อย่างที่บอกว่าอย่างพี่ป้องอะถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆเออ
รุ่นเบิกรุ่นแก่วะ
มันก็มีแบบน้องๆนักแสดงคลื่นลูกใหม่มาอะไรเงี้ยอันนี้มีมันมีผลด้วยไหมคุณพี่เรื่อง
ครับ ก็เป็นเรื่องวัฏจักรเป็นเป็นปกติอ่ะไม่ใช่แค่ในจีนครับบอกว่า ทั่วโลกอ่ะ ในประเทศไทยหรือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นสัจธรรมปกติครับอืมก็ปกติไม่มีอะไร
ไม่ได้ซีเรียสเลยเนาะว่าเออพี่ก็งานแน่นอยู่แล้ว
มันก็ปกติอะครับ
จริงๆเรากลัวเราแบบมีเยอะคนแย่งความฮอตเราไหมคะ
คิดงั้นคงไม่ได้นะเพราะว่าใครจะฮอตได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดกาลนะครับมันเป็นเรื่องของ สัจธรรมธรรมะใช่ไหมครับมันก็ต้องเข้าใจโลกใบนี้ใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายนี่ปกติ
เหมือนเราก็เล็งๆหางานแนวอื่นอย่างพิธีกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขายของหน่อย
ขายของครับผมอย่าลืมดูนะครับเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีนะครับไม่หรอกครับจริงๆก็เป็นอะไรที่อยากทำอยู่แล้วนะครับพิธีกรก็เคยทำอย่างทำรายการ Golden Song อย่างนี้แล้วก็มาทำเศรษฐีป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังยากอยู่นะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้เป็นธรรมชาติอย่างเวลาเราเข้ากองถ่ายละครเราจะรู้ว่าอะไรเป็นยังไง ต้องทำยังไงเราจะรู้จังหวะเล่นยังไงให้มันดีหรือเหมือนเราเราพอจะอ่านขาดนิดนึงนะครับแต่ละครเอ้ยแต่พิธีกรก็ยังต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับละครก็ยังต้องเรียนรู้แต่พิธีกรมันก็ยังใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ศึกษาอย่างทำไทยรัฐยังจะมีน้องน้องตองกับน้องอาร์มที่เขาแบบเป็นพิธีกรแบบเซียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะดูจังหวะเขาอะไรเงี้ยครับบางทีดูแล้วแบบเออเขาเก่งเนอะพูดจาชัดถ้อยชัดคำมีจังหวะเล่าเรื่องอะไรก็ฟังแล้วเคลียร์แล้วชัดอะไรเงี้ยครับมันก็ก็ดีครับเหมือนได้พัฒนาตัวเอง
ติดใจงานพิธีกรเลยไหมพี่
ก็ทำชอบนะครับแต่อยากทำอะไรที่มัน เราชอบด้วย อืมไม่ใช่ว่า ทำเพื่อเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางอย่างบางอย่างเราไม่อินอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปทำอยากอยากทำคอนเทนต์ที่แบบเออทำแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยอะไรเงี้ย
ใจงาน YouTube ไหมพี่ทำแบบเออคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นเพื่อนๆทำมันเยอะนะครับอย่างดีเจภูมิอย่างเพชรจ้าอะไรก็ทำมันเยอะก็ก็ดีครับแต่จริงๆพวกนั้นต้องเก่งนะเพราะว่าคอนเทนต์ก็ต้องคิดเองนะฮะแล้วก็ต้องขยันด้วยนะครับก็สนใจแต่ยังคิดไม่ออกว่าทำอะไรดี <laughs> ครับ
ถามถึงเรื่องละครบทบาทครับ แผนหลายๆคนก็ยังอินว่าพี่ป้องก็นะหลายเมียอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขุนแผนก็รู้ตั้งแต่ก่อนเล่นแล้วนะว่าบทจะเป็นแนวนี้นะฮะก็ ก็เต็มที่แต่ใครอ่านดูก็จะรู้ว่า บทก็ช่วยขุนแผนเยอะ <laughs> นะครับคือเราเราปรับให้ ทันยุคทันสมัยแล้วก็ให้ผู้ชมดูแล้วคิดว่าน่าจะสนุกที่สุดในแบบนี้นะครับ
อย่างล่าสุดมีมีซีน comedy เข้ามา
ใช่ครับก็ก็ได้คุณเผือกกับคุณต้นหอมมาช่วยนะฮะก็พี่สันก็จะเก่งมากเขาจะเขาจะ มีการเล่าเรื่องที่ดีอะครับแล้วก็ อย่างวันทองอะก็ว่าสองใจจริงหรือเปล่าขุนแผนเจ้าชู้จริงไหมขุนช้างชั่วโหดร้ายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ ตอนจบเราจะได้รู้กันว่าเป็นยังไง
แต่ย้อนไปพี่ป้องก็จะรับบทแต่อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้มันจะดูยากสุดเลยใช่ปะ
ก็คุยกับ ผู้บริหารนะพี่บอยพี่ป้อนเองนะครับก็บอกว่าเอ้ยเล่นบทอย่างนี้มาเยอะบทเจ้าชู้มากเมียอะไรเงี้ย
เออ
ลองอีกตอนตอนก่อนจะเล่นวันทองนะพี่พี่บอยก็บอกลองอีกทีไหมล่ะแบบว่าไหนๆมาทางนี้แล้วก็ลองไปให้สุดกับบทนี้ก็คือบทขุนแผนที่ว่าน่าจะเป็นบทที่ที่สุดของความมากเมียเมียอยู่แล้วใช่ไหมครับบอกก็ลองดูพี่เป็นพีเรียดด้วยซึ่งมันก็จะว่าซ้ำก็ไม่ใช่เพราะว่าอย่างเราเล่นเรื่องอื่นเนี่ย เวลามีกิ๊กมีเมียน้อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องกลัวต้องแอบต้องรู้สึกผิดกับเมียหลวงใช่ไหมครับ
เออ
แต่อันนี้ advance ไปอีกขั้นไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยต้องรู้สึกดีด้วยเพราะว่า ต้อง set mindset ใหม่ว่าในคนยุคนั้นเนี่ยการมีเมียเยอะ เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องเสริมบารมีเป็นเรื่องของคุณเป็นคนเก่ง มันก็จะอีก inner หนึ่งอีก อีก character หนึ่ง พอได้เล่นแบบปัจจุบันมันก็จะอีกแบบหนึ่งว่าแบบ ใช่ไหม อืมอันนี้จะมองวันทองแปลกด้วยซ้ำว่าทำไมมีเมียเยอะไม่ดีเหรออะไรเงี้ยบ้านเราก็ยิ่งใหญ่ เจริญก้าวหน้ามันต้องควรจะเป็นเรื่องดีสิทำไมคุณถึงไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
แต่บทมันส่งมาขนาดนั้นคนมันก็ติดภาพไงว่าพี่ก็เจ้าชู้เหมือน
ก็ติดภาพก็ดีแปลว่าเราเล่นแล้วคนดูเขาเชื่ออะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่กลัวตัวเองแบบจะไม่มีสาวๆกล้าเข้ามาในชีวิตจริ ริงเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็เล่นบทอย่างนี้มาเยอะแล้วครับมันก็เป็นการทำงานเนาะมันมันก็จะกลัวทำไมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ
มันส่งผลกับความรักเราไหมในในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับคนที่มีเหตุผลก็ต้องรู้ก็ต้องเข้าใจสิว่านี่คืองาน
อืม
ก็คือบทบาทอะไรเงี้ยมันใครจะนางร้ายในละครตัวจริงเขาก็ไม่เห็นจะร้ายสักคนเขาก็ดีทั้งนั้นอะไรเงี้ย นางเอกในละครตัวจริงอาจจะไม่ดีก็ได้คือมันเป็นการทำงานเป็นการแสดงไม่เกี่ยวครับ
อ๋อแสดงว่าพี่ป้องมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหมครับ
อันนี้แกทักพูดเองนะ
แต่ลูกชายหนีไปมีมีแฟนแล้วนะครับ
ครับอย่าพูดเรื่องชาวบ้านเลย <laughs> ดีแล้วครับ
เห็นเห็นพี่ป้องไปเม้นไง
อืมก็ใครมีความรักอะไรก็มีก็ดีครับอยากให้อยากให้ ใจพูดอะไรอ่ะก็เขามีความสุขก็ดีแล้วเออ
อืมแล้วเราเมื่อไหร่จะมีครับพี่
ไม่เกี่ยวนี่เขามีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเรามีเราก็พร้อมเออเดี๋ยวเขามีเอง
เลี้ยงหลานไปก่อน หลานเลี้ยงหลาน
ก็เล่นกันอยู่ทุกวัน
<laughs>